โอไฮโอสองคิมโยเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ เย้วันนี้เราก็จะมาสอนสร้าง iron golem กันนะฮะ ถามว่าทำไมผมต้องมาสอนสร้างอะไรงี่เง่าเต่าตุนแบบนี้นะครับ เพราะยังมีคนทำไม่เป็นอยู่นั่นเองนะครับแม่ โอเคครับท่านผู้ชมครับเริ่มแรกก็ง่ายๆเลย คือให้คุณนะวางบล็อก iron แบบวางบล็อก iron นี้นะครับ วางบล็อก iron นะ ไปสองบล็อกครับ ต่อแบบนี้ปุ๊บ แล้วให้ให้วางบล็อก iron อีกสองอันเป็นแขนนะฮะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้คุณนะครับ วางฟักทองบนหัวนี้ปุ๊บ อ่า มันก็จะได้ iron golem มาเองฮะ อ่านี้ก็ด้วยนะครับ ปุ๊บ มานี้ด้วยฮะ นี่ ใครยังไม่รู้ก็ทำได้นะ และอีกอย่างหนึ่งคือปุ๊บ มา ผมจะสอนสร้าง snowman ด้วยนะฮะ เพราะว่ามีคนสร้างไม่เป็นเอง มาเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ โอเคครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะฮะ เพียงแค่คุณมีแค่บล็อก snow กับหัวฟักทองนะฮะ ก็ขั้นแรกก็เหมือนกับ iron golem เลยฮะ วางแบบนี้ปุ๊บ แต่ว่า iron golem เราจะไม่วางแขนทั้งสองข้างนะฮะ เพียงแค่คุณวางบล็อกฟักทองไป อ้า ได้แล้ว อีกตัวหนึ่งก็อ้า เห็นไหมอ่าทำอีกรอบหนึ่งอ่ะน่าได้แล้วเห็นไหมก็ไม่ยากเย็นอะไรนะฮะ เห็นไหมไม่ได้ยากอะไรเลย เนี่ยพื้นฐานคนเล่น Minecraft มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะพื้นฐานคนเล่นนะครับ สร้างเป็นอยู่แค่นี้ก็บอลแล้วนะฮะ โอเคครับก็คราวหน้าจะมาสอนสร้างอะไรอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ ถ้างั้นก็จบเพียงแค่นี้ผมดีครับ บ๊ายบาย